รู้จักพืชง่ายๆ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียง วันนี้ส้มโอทับทิมสยามครับ สั่งตรงจากภาคใต้เลยจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ได้กิ่งพันธุ์ส้มโอ ทับทิมสยามจากภาคใต้มาเลยครับ น้องชายที่น่ารักเอามาฝากนะครับ ต้นพันธุ์นี่ครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ กิ่งใหญ่กิ่งโตมากนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะราก นี่นะครับ รากเดินแล้ว ได้รับคำบอกเล่าจาก คนตอนนะครับ ว่ากิ่งพันธุ์ขนาดนี้เนี่ยรากขนาดนี้ปลูกเกิดนะครับ แต่พอลงดินหรือเตรียมใส่ถุงไว้ก่อนเนี่ย ใบพวกนี้เขาจะร่วงหมดนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ใบเห็นไหมฮะ ใบจะไม่เขียวสดแล้วเนาะนะครับเขาจะเริ่มทิ้งใบนะครับ พอทิ้งใบสักพักเขาก็จะแตกใบใหม่นะครับ ตอนนั้นเราค่อยลงดินปลูกเนาะนะครับ การปลูกนะครับ ก็จะดูตามพื้นที่เขาบอกส้มโอชนิดนี้เนี่ยชอบพื้นที่ที่มีน้ำสักหน่อยนะครับ มีความชุ่มชื้นสูงเนาะทับทิมสยาม เพื่อนๆเคยทานไหม เนื้อมันแดงๆข้างในอะครับอ๋อเดี๋ยววันหลังนะครับ บ้านพันไม้พอเพียง จะมาทานส้มโอทับทิมสยามนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา เอากิ่งพันธุ์ลงถุงเพาะนะครับ ลงถุงเพาะเอาไว้ก่อนนะครับ ถุงเนื่องจากว่ากิ่งของเราโตนะครับ ถุงเราก็ใช้ถุงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะนะครับ ขั้นแรกของเรานะครับ ใส่ดินให้เต็มก้นถุงก่อนนะครับ เพื่อจัดทรงถุงนะครับ จัดทรงถุงและตั้งได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมต้นพันธุ์นะครับ เพื่อนๆ เตรียมต้นพันธุ์ ตัดออกก่อนเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เรามาเตรียมต้นพันธุ์ อันดับแรกก็ จัดการเชือกฟางออกก่อนครับ ให้รากเรากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ลงเลยครับปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะท่วมจมพอดีนะครับ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่นะครับ ใส่ดินก่อนเลยนะครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆวันนี้นะครับ เรามี6ต้นนะครับ สำหรับเป็นต้นพันธุ์เนาะ คาดว่านะครับจะได้ต้นพันธุ์มาประมาณสัก200ต้นนะเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยู่บริเวณอำเภอนางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับสนใจต้นพันธุ์ ของทับทิมสยาม ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ก็สามารถติดต่อที่บ้านพันไม้พอเพียงได้นะครับ ถ้าสั่งหลายต้นเราก็จะไปส่งให้ท่านถึงสวนจ้า ก็กดพอแน่นนะครับ โอเคนี่นะครับสามารถตั้งได้ ดินของเรานะครับก็จะมีแกลบเผามีถ่านนะครับมีปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบหมักนะครับ แกลบหมักก็หมักกับปุ๋ยคอกนะครับกับน้ำจุลินทรีย์ของเรา การเตรียมดินไว้ปลูกนะครับ คาดว่าก็จะเพียงพอกับ นี่นะครับ อาหารของพืชนะครับ มีการชำใหม่ ปลูกต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ใส่ดินนะครับ ที่ก้นถุงก่อนเพื่อจัดทรงถุงนะครับ จัดทรงถุงให้เรียบร้อย เกร็ดความรู้เกี่ยวกับต้นพันธุ์นะครับ มาอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับ ก็โดยการตัดพวกนี้ออกเสร็จปั๊บเราก็ไปวางไว้นะครับ แล้วก็ขุดดินขึ้นมา ถมให้เป็นเนินนะครับพอต้นตั้งได้ก็หาไม้ค้ำเข้าไว้สักหน่อยนะครับก็รดน้ำดูแลไปเท่านั้นก็เพียงพอนะครับแรกๆเนี่ย ใบเขาจะทิ้งหมดนะครับกรณีทิ้งใบเนี่ยแปลว่าเขาก็จะลดการคายน้ำไปในตัวเลยนะครับ ดังนั้นนอกจากจะมาเตรียมใส่ถุงเอาไว้เราก็สามารถปลูกลงดินได้เลยนะครับกรณีที่จะเอาต้นพันธุ์อย่างนี้ไปลงดินได้นะครับ ยังไงติดต่อได้นะครับ คัตเตอร์ต้องเปลี่ยนใบแล้วล่ะ <laughs> ค่อยๆแกะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ้มมันเขาจะแตกนะ เพื่อไม่ให้ตุ้มของเขาแตกไปครับ โอ้ โอเคครับ โอ้กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ รากเยอะมากครับเพื่อนๆ มาดูความสมบูรณ์ของเรานะครับ นอกจากกิ่งใหญ่แล้วนะครับ รากก็ยังเยอะอีกครับ นี่นะครับ เราก็ลงเลยเห็นไหมครับพอลงสักหน่อยปั๊บเนี่ยครับก็จะท่วมพอดี นะครับ ใส่ดินจัดทรงถุงครับ ทับทิมสยามครับ จัดทรงถุงให้ดินแน่นนะครับพอประมาณหนึ่งนะ เพื่อป้องกันต้นล้มนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันดินที่จะยุบลงนะครับกรณีที่ใส่หลวมเกินไป แล้วก็เพื่อพื้นที่รดน้ำครับผม เพื่อนๆดูนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับสาธิต การ แยกลงถุงนะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการปลูกของทับทิมสยามนะครับพันธุ์ส้มโอนะเพื่อนๆ เตรียมดินเตรียมปลูกง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับ คิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยแนะนำเราได้นะครับเราจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งพัฒนาและเราต่อยอดความรู้ไปด้วยกันนะครับกับบ้านพันไม้พอเพียงครับสำหรับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ